นิทานเรื่องหญิงชราตามืดมัว หญิงชราคนหนึ่งตามืดมนลงมองอะไรไม่เห็น จึงให้คนเชิญคุณหมอมารักษาตาให้ หมอเห็นหญิงชรามีสมบัติมากมาย จึงหยิบติดมือกลับไปทุกครั้งที่มารักษา ในระยะแรก หมอรักษาดวงตาของเธอโดยให้ยาที่ไม่ถูกกับโรคที่หญิงชราเป็น เพื่อเขาจะได้ขนสมบัติไป เมื่อหมอขนสมบัติของหญิงชราไปจนหมดบ้าน จึงนำยาที่ดีมารักษาหญิงชราจนหายเป็นปกติ และขอรับค่ารักษาจากหญิงชรา หญิงชราไม่ยอมจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล หมอจึงฟ้องร้องต่อศาลให้ตัดสินเรื่องนี้ เมื่อผู้พิพากษาถามหญิงชราว่าทำไมจึงไม่จ่ายค่ารักษาตาให้แก่หมอ หญิงชราให้เหตุผลว่า ก่อนที่ตาของเธอจะมืดมัว หญิงชรามีทรัพย์สมบัติอยู่เต็มบ้าน เมื่อตาของเธอมืดมัวก็มองไม่เห็นทรัพย์สมบัติในบ้านของตนเอง ขณะนี้หมอบอกกับเธอว่ารักษาดวงตาของเธอจนหายเป็นปกติแล้ว แต่หญิงชราก็ยังมองไม่เห็นทรัพย์สมบัติในบ้านเลย ดังนั้นหมอจะบอกว่ารักษาหายแล้วได้อย่างไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ใช้เล่ห์กลมักต้องกลายเป็นตัวตลกในกลตนเอง